ไดโนเสาร์เดินไปเดินมา เจ้าอีกาบินมาเร็วไว เจ้าลิงน้อยหดเถาวัลย์แกว่งไกว แล้วพร้อมใจร้องรำทำเพลง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้เด็กๆมาพบกับ
ๆ ครูวิวและ
พี่ฝ้าย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อวานครูอุ้มและพี่กวางได้สอนเด็กๆในเรื่องอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ คุณครูอุ้มและพี่กวางเนี่ยได้สอนเด็กๆในเรื่อง
ความหมายของเทคโนโลยีการสื่อสารนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ว่าเครื่องมือสื่อสารที่ครูอุ้มและพี่กวางบอกเมื่อวานเนี่ยมีอะไรบ้าง เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ พี่ฝ้ายคะ แล้ววันนี้เนี่ยเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรคะ
ค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสารกันค่ะว่าเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆเนี่ยมีกี่ประเภท
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ประเภทของเทคโนโลยีการสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสารมีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบคือ การสื่อสารแบบทิศทางเดียว การสื่อสารแบบกึ่งสองทิศทาง และการสื่อสารแบบสองทิศทางค่ะ การสื่อสารแบบทิศทางเดียว คือการส่งข้อมูลจากผู้ส่งไปยังผู้รับเท่านั้น โดยที่ฝั่งผู้รับจะไม่สามารถส่งข้อมูลย้อนกลับมายังผู้ส่งได้ ยกตัวอย่างเช่น การดูทีวี หรือการฟังวิทยุ
ประเภทที่สองเทคโนโลยีการสื่อสารแบบกึ่งสองทิศทาง คือให้ผู้ส่งสามารถส่งข้อมูลไปยังผู้รับได้ และผู้รับก็สามารถส่งข้อมูลกลับมายังผู้ส่งข้อมูลได้เช่นกัน มีเงื่อนไขว่าทั้งผู้ส่งและผู้รับจะส่งข้อมูลพร้อมกันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น วิทยุสื่อสารของตำรวจ
สาม การสื่อสารสองทิศทาง คือการสื่อสารที่ผู้สื่อสารสามารถเป็นได้ทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารพร้อมๆกันได้อย่างอิสระนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อสื่อสาร การส่งข้อความผ่านทางไลน์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ หรือการพูดคุยกันปกติเป็นต้นค่ะ
อ่าเด็กๆคะเด็กๆได้ชมไปแล้วใช่ไหมคะว่าเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยมีกี่ประเภท เอ๊ะมีกี่ประเภทนะคะครูวิว
อ่าจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด
สามประเภ
สามประเภ
ท
ท ประเภทที่หนึ่งคือ การสื่อสารแบบทิศทางเดียว
ประเภทที่สองคือการสื่อสารแบบกึ่งสองทางค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และประเภทที่สามก็คือการสื่อสารแบบสองทิศทางนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูวิวและพี่ฝ้ายขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆมาดูกันซิว่าพรุ่งนี้เด็กๆจะเรียนเรื่องอะไรกัน
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ